สดไปเลย bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ bye ก่อน bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องค่อยๆกินนะคะ ลูกสาว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรนะคะทานข้าวหมกไก่นะคะข้าวหมกไก่ยามเช้า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว กินอย่างเงี้ยแหละ ลุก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 ป้อนข้าวลูกไปด้วยนะคะเช้าเช้าเอาข้าวด้วยค่ะ ไม่เราต้องทานข้าวด้วยนะลูก
เก้า
อ๋อข้าวได้ได้ได้ ต้องค่อยๆกินนะคะ ข้าวด้วยค่ะ
มา
อ่ะลุกลุก ลุกลุกบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุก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 ป้อนข้าวลูกไปด้วยนะคะเช้าเช้าเอาข้าวด้วยค่ะ ไม่เราต้องทานข้าวด้วยนะลูก
เก้า
อ๋อข้าวได้ได้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ เธอไปเอารองเท้าใครมาคะลูกไม่ได้นะคะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าว ทานข้าว น้ำซุป พอ อ่ะช้อน เอารองเท้าให้แม่ด้วย ข้าวอะไรนะคะทำข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ยามเช้า อ๋อ บายก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอารองเท้ามาให้แม่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ห่อเลยนี่ ห่อกับผักกาดอย่างนี้ ข้าวด้วยค่ะ
แม่
อ่ะลุกลุก ลุกลุก พอ อ่ะช้อน เอารองเท้าให้แม่ด้วย ลุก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 ป้อนข้าวลูกไปด้วยนะคะ เช้าเช้าเอาข้าวด้วยค่ะ ไม่เราต้องทานข้าวด้วยนะลูก
เก้า
อ๋อข้าวได้ได้ได้ อ่ะแค่นี้ละค่ะ วันแต่ละวันนะคะ ยุ่ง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 นี่ ชมลูกสาวอ้าว bye bye ก่อน bye bye เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่หยิบให้ แม่หยิบให้ลูก แม่หยิบให้หนูนะ bye ก่อน bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินอย่างเงี้ยแหละ สดไปเลย bye bye ก่อน bye bye เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่หยิบให้ แม่หยิบให้ลูก แม่หยิบให้หนูนะ ข้าวด้วยค่ะ
แม่
อ่ะลุกลุก ลุกลุก ลูกสาว พอ อ่ะช้อน เอารองเท้าให้แม่ด้วย เอารองเท้ามาให้แม่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ห่อเลยนี่ ห่อกับผักกาดอย่างนี้ เอารองเท้ามาให้แม่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ห่อเลยนี่ ห่อกับผักกาดอย่างนี้ สดไปเลย ต้องค่อยๆกินนะคะ บายบายก่อน บายบาย เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่หยิบให้ แม่หยิบให้ลูก แม่หยิบให้หนูนะ เอาอะไรนะคะทานข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ยามเช้า อ๋อ อ่ะแค่นี้ละค่ะ วันแต่ละวันนะคะ ยุ่ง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 นี่ ชมลูกสาวอ้าว กินอย่างเงี้ยแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ เธอไปเอารองเท้าใครมาคะลูก ไม่ได้นะคะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าว ทานข้าว อ่ะแค่นี้ละค่ะ วันแต่ละวันนะคะ ยุ่ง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 นี่ ชมลูกสาวอ้าว ต้องค่อยๆกินนะคะ บายบายก่อน บาย ค่อยๆกินลูก ไม่ได้ค่ะ ลูกสาว ลูกสาว เอาอะไรนะคะทานข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ยามเช้า อ๋อ บายบายก่อน บายบาย เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่หยิบให้ แม่หยิบให้ลูก แม่หยิบให้หนูนะ บายบายก่อน บายบาย เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่หยิบให้ แม่หยิบให้ลูก แม่หยิบให้หนูนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ เธอไปเอารองเท้าใครมาคะลูก ไม่ได้นะคะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าว ทานข้าว กินอย่างเงี้ยแหละ ลุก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 ป้อนข้าวลูกไปด้วยนะคะ เช้าเช้า เอาข้าวด้วยค่ะ ไม่ เราต้องทานข้าวด้วยนะลูก อ๋อ ข้าวได้ได้ได้ ค่อยๆกินลูก ไม่ได้ค่ะ ค่อยๆกินลูก ไม่ได้ค่ะ เอารองเท้ามาให้แม่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ห่อไปเลยนี่ ห่อกับผักกาดอย่างนี้ เอารองเท้ามาให้แม่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ห่อไปเลยนี่ ห่อกับผักกาดอย่างนี้